เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องจริงทั้งนั้น เห็นคนอื่นรวย สงสัยมันต้องทำของผิดกฎหมาย เห็นคนอื่นจน ดูถูกไม่รู้จักสร้างฐานะ ชวนร่วมลงทุน มันต้องมีนัยแอบแฝงต้องระวังถูกหลอก พอไม่ชวน เป็นคนไม่มีน้ำใจ ชวนทำการค้า แม่ง ต้องขายตรงเหมือนแอมเวย์แน่นอน พอไม่ชวน มีอะไรดีๆทำไมไม่บอกเห็นแก่ตัว ชวนร่วมกลุ่มทำกิจการ บอกแชร์ลูกโซ่ งั้นเอาเงินไปฝากธนาคารบอกไม่คุ้มดอกเบี้ยต่ำ ใช้ของมียี่ห้อ เป็นคนอวดรวย ใช้ของท้องตลาด เป็นคนยากจนรายได้น้อย ทำงานประจำมีเงินเดือน ไม่มีเงินลงทุนสูงสูง ออกมาทำอาชีพอิสระ เดี๋ยวมันก็ไปไม่รอด บอกอะไรใหม่ๆ กูรู้หมดแล้ว พอไม่บอก ทำไมไม่บอกกูกัน เรื่องของคนอื่น รู้ดีรู้หมด เรื่องของตัวเอง ไม่รู้สักอย่าง เรื่องของคนอื่น ฉลาดรู้ทุกอย่าง เอง โง่คิดอะไรไม่ออก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องจริงทั้งนั้น เห็นคนอื่นรวย สงสัยมันต้องทำของผิดกฎหมาย เห็นคนอื่นจน ดูถูกไม่รู้จักสร้างฐานะ ชวนร่วมลงทุน มันต้องมีนัยแอบแฝงต้องระวังถูกหลอก พอไม่ชวน เป็นคนไม่มีน้ำใจ ชวนทำการค้า แม่ง ต้องขายตรงเหมือนแอมเวย์แน่นอน พอไม่ชวน มีอะไรดีๆทำไมไม่บอกเห็นแก่ตัว ชวนร่วมกลุ่มทำกิจการ บอกแชร์ลูกโซ่ งั้นเอาเงินไปฝากธนาคารบอกไม่คุ้มดอกเบี้ยต่ำ ใช้ของมียี่ห้อ เป็นคนอวดรวย ใช้ของท้องตลาด เป็นคนยากจนรายได้น้อย ทำงานประจำมีเงินเดือน ไม่มีเงินลงทุนสูง ออกมาทำอาชีพอิสระ เดี๋ยวมันก็ไปไม่รอด บอท บอกอะไรใหม่ๆ กูรู้หมดแล้ว พอไม่บอก ทำไมไม่บอกกูกัน เรื่องของคนอื่น รู้ดีรู้หมด เรื่องเอง ไม่รู้สักอย่าง เรื่องของคนอื่น ฉลาดรู้ทุกอย่าง เรื่องของตัวเอง โง่คิดอะไรไม่ออก